เกือบ เรามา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  สวย ตอนนี้พุ่งมาแบบไม่มีอะไรกั้น ต้องตายแล้วแหละซาต้า
มาจ้ามาจ้า
สวยค่ะ
It's the blessing of ice.
ไป go go
โอเค
หวยออกวันไหน วันที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ ปกติอะ
ออกไปแล้วนี่
อืม อุ๊ย skin นี้เพิ่งได้มา อ๋อ อันเลน เอาอันเลนไปอยู่ล่าง
The royal family's icy veins don't mind the
เกมรับกลางเห รอ
รับ
cold.
มันว่างไง ก็เลย
มันช้าไปเจ๊
แวะมาเอาอันเล็กก่อน
นั่นมันเล็กน้อยไม่ใช่เหรอเจ๊
<laughs> เอ้ย ป่าเอาห้าตัวก็พอแล้ว
แปลกๆว่าเจ๊ ใช่วะเนี่ยเจ๊ โอ้ยดอยแท็กเจ๊มาแล้วหายกัน
Oh.
ใช่ไง
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับดาวนะครับหนึ่งนะ ขอบคุณคุณธีราทัศน์นะหนึ่งร้อยดาวนะ
One with ice.
ไม่ใช่นะเจ๊
สวยเวอร์ ติดกาวกันหมด วัยรุ่นติดกาว
เจ็ดเก้าเลยนะ
อืม
Dextra, I'm sleepy.
ไปมังกรใหญ่กันเอ้ย มังกรเล็กกัน เอ้ย มังกร ใหญ่ตัว
Carry me.
โอ้โหตายไวไปหน่อยวะเจ๊ ดอยกดแลกเลือดไม่ทัน ตกใจ
Oh.
ข้างบนดอย อาการ อุ้ยจะแตกเลยเหรอ
One with ice.
อุ้ยตาย
เอ้า แลกเลือดแล้วไม่ทันอีกแล้วงง
โอ้ย เอาไม่ลงเลย ช่วยหน่อย
Oh.
ขอบคุณ เกือบตายแล้วไหมล่ะ
ขอเสียงตอนวัยรุ่นตอนที่แม่ออสพาไปไถ่เงินตอนเข้าเมืองใหม่ๆหน่อยจ้า <laughs> เอ้ย สวัสดีค่ะ ชิคนะคะ โห คีย์บอร์ดพังยัง ยังคิดถึงเจ๊ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แวะมาดู สวัสดีนะคะ ดอยไปรถ
The royal family's icy veins don't mind the cold.
ดอยไม่ไปรถดาวอังกฤษแล้วเหรอ มีคน ถาม
รับได้ไง โดนรัว
อุ้ยบนไม่ไหวมั้งเนี่ย
Sleeping in the snow.
ถึกจัง
How comfortable.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
It's the blessing of icy veins.
Executed.
ชิต
Double kill.
ไม่ ไม่ ไม่
Been defeated.
อะไรที่
<laughs> ตายป้อม <laughs> อุบาท โอ้ยน่าเกลียดชะมุด เอ่อ เกิดอะไรขึ้นครับสวัสดีคุณแมน
อืม ทำไมเจ๊ ทำไมเจ๊นี่เหรอเรียกว่าอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
เจ๊ทำแรงไง
ไม่ ยืนตีป้อมกับลิกเตอร์สองคน ป้อมไม่แตกเห็นเลือดปะ
อ๋อ
เราก็ก็โดนป้อมตาย
อ๋อ
แล้วฉันก็หนี
นึกว่าเจ๊ไปจับมันในป้อมแล้วเจ๊ก็ตายอะไรเงี้ยอย่างก็ฮามกันนะ
ไม่ใช่ เจ๊ยังไม่ตาย เจ๊ยังคงหายใจ อุ้ย อุ้ย เขาเหยียบกาวโคตรเจ็บเลย โดนดอยสกิลต่อเลือด
อืม
Being
An ally has been defeated.
บินปะเนี่ย
But I'm happy to have Dexter.
Onslaught.
ถอยก็ได้ค่ะ พุ่งมาขนาดนี้ตกใจแล้ว
Your tower has been destroyed.
Dex, more snow will fall.
An enemy has been defeated.
เอาดิ
An ally has been defeated.
ตาย น่าจะได้หมดแล้วเจ๊
I'll pierce you with ice.
Bloodbath. Double kill.
ไม่ตาย
One with ice. One with ice.
Your team has destroyed a tower.
ตัวอะไรเหลือไหม เลน
Onslaught.
อืม
An ally
อุ้ย
ไม่ตายแล้วเจ๊
อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ได้ละ
สโลว์สโลว์กำ
Enemy double kill.
เจ๊วิ่งไปเจ๊
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ไม่ทัน
โอ๊ย โอ๊ย
ติ๊กเตอร์มาแล้วยังไงโอ้ยเจ๊
ไม่ทัน
Triple kill.
นิดเดียว ยังไงลิกเตอร์ ยังไง อีกนิดไม่ได้
ได้ ได้ตัวเดียว
ไม่รอดแล้วตาเนี้ยไม่รอดแล้ว
ขอบคุณคุณชุติยานะครับยี่แปดดวงขอบคุณครับ
อุ้ยเขาปิดป้อมเด้ อุ้ยน้องโดนขี่
An ally has been defeated.
เอาหน่อย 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 อย่าให้เขารอดไปได้
Enemy.
One with ice.
An enemy has been defeated.
สวยครับ คุณฟาวนะคะ คุณ คุณไม่มีใบอนุญาตบิน กรุณาลงมาจากท้องฟ้าบัดเดี๋ยวนี้
An enemy has been defeated.
อุ๊ย ใครเอามาแตกใส่ตรงนี้ ซวยแล้ว
An ally has been defeated.
ได้ โปรด ทิ้งฉันไป ถอยมาก่อนได้ไหม นิดนึงอะ
You have defeated an enemy.
มีคนอยู่ในหญ้าเมื่อกี้
Double kill.
หมดตี้
ถ้าเขาวิ่งมาแต่แรก อ๋อ เขาไม่มี skill แน่เลย ถ้าเขาวิ่งมาแต่แรกเจ๊แตก
เขาติดกาวอยู่ไงเจ๊
อ๋อ ติดกาวเหรอเมื่อกี้
ใช่
Shut down.
It's the blessing of icy wind.
โอ้กูตาย แล้วกูกดชุบ
สวย
นี่
อะไรกันครับเนี่ย
วิน มันวินวอล์กไงเนี่ยซาต้าบินไม่ได้ตัวแก้ทาง
อุ้ยนั่นโดนหูบ
ขอบคุณคุณโปโปเตมัสนะครับหนึ่งร้อยดวงนะฮะ
An ally has been defeated.
เยอะไปหน่อยวะ
An ally has been defeated.
เราจะขำอยู่เมื่อกี้ตายเลยกดแรกไม่กดชุบ
The ice and snow are calling to me.
ยิงเกือบแตก
ตีไว้ยี่สิบหกครับตัวนี้
ระวังโดนได้ป้อม โอ้โห จุดประสงค์ชัดเจนมาก สองคนนี้จะมาทำน้องปืนอย่างนั้นเหรอ อุ้ย น้องปืน ยังไงคะ
One with ice.
สวย บัฟไปเนี่ย
Has been defeated.
สวย ซานิสพุ่งมาแบบไม่มีอะไรกั้น ต้องตายแล้วแหละซาต้า
มาจ้ามาจ้า
สวยค่ะ
เลือดรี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 เลือดห้าร้อยห้าร้อย
มาเบลดัมเข้ามาทีละคน จีจียันฮี
ตัดตัดตัด
An enemy has been defeated.
ตกใจนึกว่าชื่ออะไรชื่อชื่อว่าอะไรเนี่ยขอบคุณคุณบิวตี้นะขอบคุณครับ
Oh.
โอ๊ย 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 เกือบ เรามา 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 เรามา
One with
หืม เขาไม่ตามเบบี้แพรมา ป้อมขวา ป้อมขวา
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
ตายซะเถอะไอ้เต้า
Being a princess is dull. But Happy.
เข้าซ้อม เอาวิ่งได้ทั่ว
One with ice.
ขวาซ้ายได้นะ
ตามไป
สามทางได้นะ
ทำทางได้อะไกลยังไม่มีคลิป
อืม ไม่เป็นไร
With
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ฟาวฟาวไม่ให้เล่น
มีชุบชีวิตหนึ่งรอบ
The royal family's icy veins don't mind the cold.
โอเค ก็อย่ามาแตกใส่กัน
One.
จะรอซาต้าบิน ไม่บินสักที จะรอจับซาต้า เขาก็ไม่บิน
<laughs>
จับตัวนี้ก็ได้วะ
ระเบิดไปตัวแตก
Your team has destroyed a tower.
เกือบได้บิน
ยังไม่ตายกะ
เกือบ
ดูเลือดสิเจ๊
เกือบไม่ ไม่ได้กาวดักนก
มันตายแล้ว
เปล่า
โอเค
กาวดักนก <laughs>
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน